สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura Sim วันนี้นะคะเอ่อคุณซานะคะจะมาอัปเดตชีวิตของน้องเอริน่านะคะ แล้วก็อัปเดตของซิมของคุณผู้ชมด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะคะ อาจจะแบบว่ามองไม่เห็นหมดทุกคนเนาะ เพราะว่าคุณซาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะว่าคุณซาได้แก้ไขทุกวิธี ทุกวิธีแล้วอะไม่ใช่วิธีสิ ทุกวิธีแล้วก็คือลบไฟล์ cache แล้ว แล้วก็เอาไฟล์พวก mod ท่าโพสออกหมดแล้ว แล้วก็พยายามหาทุกวิถีทางแล้วก็เลยอ่ะเดี๋ยวคุณซาจะอัปเดตซิมคุณผู้ชมโดยการเข้าไปในแก้ไขตัวละคร เดี๋ยวคุณซาจะดูแค่บางครอบครัวดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าอันไหนที่ครอบครัวที่เห็นหน้าได้ชัด แบบว่าเห็นทุกทุกตัวละครคุณซาจะไม่เข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้าครอบครัวไหนที่แบบว่าเหมือนบางตัวละครหายไปอะไรอย่างเงี้ยคุณซาจะเข้าไปตรวจสอบนะคะ อย่างเช่นครอบครัวนี้นะคะ ครอบครัวโกนะคะ คุณซาจำได้ว่าจะมีคุณแม่คุณแม่ด้วย แต่ว่าในนี้คือไม่โชว์เดี๋ยวคุณซาจะลองเข้าไปดูว่าว่าเขาเป็นยังไงอ่ะนี่นะคะ คุณแม่ของคุณแบบนี้นะคะอ่ะนี่คือครอบครัวของเอ่อตระกูลโกนะคะ อันนี้น้องชายเนาะน้องชายเขาก็โตเป็นหนุ่มแล้วเดี๋ยวขอซูมดิอุ๊ยอย่างหรอเอ้ยเขาใส่ไอ้นั้นด้วยอ่ะเครื่องช่วยได้ยินปะเอออย่างรออย่างรอ แล้วก็บุคคลนี้น่าจะเป็นน่าจะแบบรับเลี้ยงเด็กมานะคะ เราจะไปกันอย่างเร่งรีบกันเลยนะคะ อันนี้เป็นครอบครัวเอ่อของคุณ ซี ซี วาย ดีกว่าอะบอกอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าคุณซาอ่านไม่ออก แต่ก็มีคอมเมนต์ของคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ ที่มาช่วยออกเสียงให้ แต่ว่าคุณซาลืมแล้ว <laughs> โอเคนี้ครอบครัวของคุณ ซี ซี วาย ตอนนี้ทุกคนก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนยังครบไม่มีอะไรเพิ่มนะคะ เด็กๆก็โตกันเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ หน้าตาน่ารักมาก น้องชาเดน่ารักมาก อ่ะ ไปครอบครัวถัดไป ครอบครัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวของคุณทะนะคะ อันนี้คุณซาจำได้ของคุณทะ โอเค คุณแม่อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนแบบแก่ตัวลงแล้วเนาะ แล้วก็ฮัตชิวฮัตชิวฮัตชิวยังเป็นฮัตชิวเป็นวัยหนุ่มสาวนะคะ โอ้ฮัตชิวก็คือยังหล่อเข้มเหมือนเดิมเลยเนาะ ครอบครัวถัดมานะคะ ครอบครัว Hunter Family นะคะ เป็นครอบครัวของคุณเต้ย คุณแม่ยังโอเคอยู่นะคะ คุณพ่อด้วยโอ้ยตระกูลบ้านนี้ก็หน้าตาดีกันหมดเลย เอ๊ะ Karina Hunter เดี๋ยวนะอืม น่าจะเป็นซิมของคุณผู้ชมด้วย เพราะว่าดูจากลักษณะหน้าตาก็คือใกล้เคียงกับคุณพอล แล้วก็บุคคลท่านอื่นๆในในตระกูลนะคะ แล้วก็ออกัส ออกัสฉันจำได้ โอ้โห ออกัสอย่างหล่อเลยอะแล้วก็บุคคลท่านนี้ Violet Violet นี่คุณสาคิดว่าเขาน่าจะอยู่ เขาน่าจะอยู่กันครบ ไม่มี ไม่มีใครขาด ไม่มีใครเกินเข้ามาเอ่อครอบครัวโกนะคะจำได้ว่าของคุณโรมี่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณซาจำของใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเพราะมีหลายท่านที่ส่งเข้ามานะคะ อันนี้เป็นครอบครัวแมดเดนของคุณหมีมีนะคะ ครอบครัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนยังอยู่กันครบไม่มีใครเกินนะคะ แมทก็ยังรอเหมือนเดิมเลย อยากจะแบบโกนขนเหลือเกินเนี่ย <laughs> เห็นแล้วแบบ อืมอยากจะแว็กมากเลย <laughs> ครอบครัวถัดมานะคะ ครอบครัว friend zone จำได้ว่าเขามีสามคนนี่ ใช่ไหมนี่ไงมีสามคนจริงด้วย แต่ว่าบุคคลท่านนี้เนี่ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ คุณอินเดียเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอุ้ยเขาแต่งมาสวยนะ แล้วเขาเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วด้วยอุ้ยเราไม่เคยเจอกันเลยอะแต่ว่าท่านนี้คุณเมราเมราก็ไม่เคยเจอนะ เจอแค่เจสันนี่แหละ เจสันที่เจอบ่อยที่สุด แล้วก็ครอบครัวถัดมานะคะ ครอบครัวพิงค์จำได้ว่าครอบครัวพิงค์นะคะ มีแค่ท่านเดียว ส่วนครอบครัวนี้นะคะ ครอบครัวฮอสกินจำได้ว่ามาคนเดียวกับน้องแรคคูนรู้สึกจำได้จำได้ว่ามีสัตว์เลี้ยงด้วย ส่วนครอบครัวฮอลลี่จำได้ว่าเป็นของคุณฟารินะคะ คุณฟาริเองเขาก็มีช่องของคุณฟาริด้วยไปติดตามกันได้เลยเนาะฟาริเกมมิ่งนะคะ ส่วนครอบครัวนี้คุณซาจำได้ว่าคุณฟาริส่งมาแค่คนเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ครอบครัวของคุณซาเอง <laughs> น้องน้องเอวรีนาวิลสันนะคะ แล้วก็ครอบครัวนี้นะคะ ครอบครัว ของคุณรักษิกานะคะ นี่เขาอยู่กันครบนะคะ น้องฮันเตอร์จำได้ว่ายังตัวเล็กๆอยู่เลยตอนนั้นโตเลยโอ้โหหน้าตาดีมาก ครอบครัวนี้ก็หน้าตาดีนะ คุณพ่อคุณแม่ก็แก่ลงแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนน้องแควิน โอ้ยแควินแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณซาขอถามก่อน เดี๋ยวคุณซาให้ทุกคนโหวตเลยว่าจะให้น้องแควินเนี่ยดื่มยาวัฒนะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ยาลดอายุ คุณซาก็ไม่เคยลองนะ ไม่เคยลองจริงๆ เพราะว่าปกติแล้วคุณซาเนี่ยเวลาเล่นเกม The Sims เนี่ยที่ผ่านมานะคุณซาจะปิดเอ่อเป็น auto age นะคะ อันนี้ก็คือคุณซาอยากทราบว่ามีใครอยากให้แควินยังคงเป็นอย่างเงี้ยเป็นปกติก็คือเล่นไปตามเกมเลย หรือว่าจะให้แควินลดอายุเพื่อที่จะได้อยู่กับเอริน่านานๆ แล้วก็เผื่อถ้าเขาสองคนได้แต่งงานกันอาจจะได้แบบอยู่กับลูกหลานได้กันนานๆ เดี๋ยวคุณซาเปิดโหวตให้แล้วให้ทุกคนไปโหวตกันในนั้นนะคะ อันนี้มันเป็นความผิดของคุณซาเองที่คุณซาแบบว่าไปไปเติบโตให้น้องแควินนะคะ ให้น้องแควินเป็นผู้ใหญ่ อันนี้เป็นความผิดพลาดของคุณซาเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณซาจะเปิดโหวตในคอมมูหรือชุมชนนะคะใน YouTube เนาะแล้วก็ครอบครัวถัดมานะคะ จะเป็นครอบครัว Harvard นะคะ จะเป็นของคุณชิโร่สองคนพี่น้องนี้ก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ก็ครบกันหมดแล้วเนาะคุณซาคิดว่าคุณซาไม่ได้ลืมใครแล้วนะ เดี๋ยวคุณซาจะลองตรวจสอบดูอีกที ในส่วนตรงนี้นะคะ การกำหนดค่าเรื่องราวในละแวกบ้านตัดอุบัติเหตุออก แล้วก็การย้ายออกออก โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ส่วนการอัปเดตบ้านของน้องเอริน่านะคะ นี่เห็นอะไรไหม บ้านหลังใหญ่โตเลย คุณซาแบบโห คือใช้เวลาในการสร้างบ้านอยู่ประมาณหนึ่งวันอะหนึ่งวันจริงๆ เดี๋ยวพาไปชม นี่ เป็นไง บ้านสวยไหม สวยมากเลยเนาะ โห โคตรสวยอะ <laughs> คือสร้างเองชมเองคือแบบภูมิใจอ่ะแบบว่าเฮ้ยเราแบบ เราก็ทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับคนที่แบบไม่ใช่สายสร้างบ้านนะคะ อันนี้ก็คือถ้าถามว่าคุณซาไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะก็คือคุณซาทุบทิ้งขายใหม่หมดเลย แล้วก็เอ่อทุนของน้องก็มีอยู่ประมาณเอ่อประมาณ เก้าหมื่น กว่านะคะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะคะ คือพูดง่ายๆว่าน้องเอริน่าก็แบบมีเงินแล้วอะเดี๋ยวคุณซาจะพาไปทัวร์แต่ว่าคุณซามีเรื่องจะบอกด้วยว่าคุณซาไปสอยแพ็คใหม่มาเรียบร้อยแล้ว แพ็คคิดใหม่สอง สอง สองแพ็คเลย ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆด้วยเนาะ เพราะคุณซาอาจจะไม่ได้รีวิวเจาะลึก เพราะว่าคุณซาใช้แค่บางส่วนมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ อาจจะแบบเห็นวับๆแบมๆนิดนึงนะคะ อ่านี่ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยอยู่หน้าบ้านเนาะ แล้วก็มีเถาวัลย์นู่นนี่นั่น อ่ะเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวบ้านก่อน อันนี้เอริน่ามาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงโซนนี้อ่ะถ้าถ้าได้เห็นก็จะมีโต๊ะอาหาร มีหน้าต่าง อันนี้หน้าต่างเป็นของภาคอีโคนะคะ คุณซาชอบมาก คือสวยสวยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนหลังบ้านเนาะ คืออันนี้ยังไม่ทดลองใช้ดีนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าน้องเอริน่าสามารถกระโดดเล่นน้ำได้หรือเปล่าก็จะเป็นน้ำทะเลนะคะ ไม่ใช่เป็นสระว่ายน้ำนะ ตรงนี้คืออาจจะโล่งๆหน่อย เพราะว่าไม่มีเงินแล้วนะคะ ไม่มีเงินที่เอามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดมีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะเอามาตกแต่งเพิ่มเติมอีกทีนะ ก็จะมีแบบว่าเป็นหลังคาเปิดตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงรอยต่อเนาะ ต่อกับเรือนกระจกนะคะ อันนี้เป็นเรือนกระจกมาจากภาคใหม่ คุณสาก็แบบสร้างเองเลย อันนี้สร้างเองจริงๆ มีห้องอยู่ห้องนึงนะคะ ที่คุณแม่ของน้องแควินก็มาช่วยคุณสาด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวคุณซาจะพาไปดูนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ บริเวณประตูหน้าบ้านคุณซาก็วางต้นไม้สองต้นไว้ตรงนี้นะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่แบบพอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราก็เช็ดเท้า แล้วก็มีกระจกอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ ใส่รองเท้า ก็นึกถึงชีวิตจริงนะคะ แบบว่าเราแบบเออเปิดประตูเข้ามาก็วางรองเท้า มีร่ม มีเอ่อแขวนเสื้อผ้า แล้วก็จัดทรงผมรูปร่างหน้าตาอะไรก็ว่าไปเนาะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณสาชอบเช่นกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูแบบประตูบานเลื่อน เปิดเจอเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นจากอีกฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีรูปภาพเป็นรูปถ่ายหมาแมวเนาะ คุณซาชอบมาก มันน่ารักน่ารัก โซฟาก็อาจจะไม่ให้มันดูเป๊ะเกินไปนะคะ ก็ก็ชอบมากเหมือนกันนะ ชอบชอบมันมีเนี่ยไอ้ตรงโคมไฟเพดานเนี่ยคุณซาก็ชอบเช่นกันนะคะ แล้วก็ใส่ผ้าม่านมีตู้หนังสืออยู่บริเวณข้างหลังเนาะ อ่า แล้วก็เอ่อในส่วนของสีผนังนะคะ คุณซาก็จะพยายามไม่ให้มันดูขาวเกินไป อาจจะมีความมีสีดำตัดเข้ามานะคะ คุณซาชอบมากเลยเจกันดอกไม้ตัวเนี้ย ชอบชอบสำหรับคุณซามันดูเข้าดีนะ พอเราออกจากห้องนั่งเล่นนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบันได คุณซาก็จะใส่ไอตัวเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะตัวตะแกรงไม้ตะแกรงหรืออะไรสักอย่างนี้แหละ ให้สีมันตัดกันหน่อยนะคะ น้ำตาลดำนะ เนี่ยเพราะว่าในโซนของห้องครัวนะคะ ก็จะมีความเป็นโทนแบบน้ำตาลแล้วก็สีดำอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนในห้องครัว คุณซาชอบมากเลยตรงบริเวณไอเนี่ยไอหน้าต่างตรงเนี้ยคือชอบชอบ มีไมโครเวฟซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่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 เป็นของ The Sims ภาคแรกเลย อันนี้มากับแพ็คใหม่เลยนะคะ คุณซาแบบจำได้เลยว่าตอนที่คุณซาเล่น The Sims ภาคหนึ่งอะตั้งแต่ซิมหนึ่งเลยอะคือแบบต้นนี้คือเป็นต้นไม้ที่มีทุกบ้านอะขาดไม่ได้อะคิดถึงคิดถึงมากคิดถึงเหลือเกินอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสำหรับแขกก็จะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีล้างส้วมดูดส้วมอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็โซนนี้นะคะ คุณซาโคตรประทับใจมากๆ ห้องนี้นะคะ สร้างสรรค์โดยคุณรักษิกานะคะ ก็คือคุณแม่ของน้องแควินนั่นเองเนาะคุณแม่ของน้องแควินนะคะ เป็นคนสร้างห้องนี้ขึ้นมานะคะ สวยนะสวยมาก เขาเป็นคนสร้างบ้านที่เก่งมากๆ ถ้าสังเกตในแต่ละคลิปที่คุณซาลงนะคะ ทั้งร้านอาหารแล้วก็ Art Gallery นะคะ คุณซาได้ใส่ชื่อ Gallery ไอ ดี ของคุณรักใต้ description ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถไปโหลดกันได้เลยนะคะ แต่ว่าห้องนี้คุณรักเขาไม่ได้ปล่อยโหลดเอาไว้นะคะ แต่ว่าเราสามารถไปติดตามผลงานของคุณรักกันได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องที่แบบว่าเชื่อมต่อกันกับเรือนกระจกคุณซาแบบชอบตรงนี้มาก แล้วคุณซาก็เป็นคนสร้างเองด้วย <laughs> นี่อันนี้มาจากแพ็คใหม่ นี่มีต้นกล้า คุณซาแบบตกแต่งนิดๆหน่อยๆ แล้วก็นี่เอาต้นไม้ของเราที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ที่น้องเอริน่าปลูกเอาไว้ มาไว้ตรงนี้นะ เออ แล้วก็มีตัวไอ้พัดลมตรงนี้ด้วยระบายอากาศนะคะ เออ ชอบมาก ชอบชอบชอบเหลือเกิน อ่ะ ในส่วนตรงนี้เราก็ดูกันจบแล้วนะ ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนของน้องเอริน่านะคะ แล้วก็ของอ่าผู้บ่าวนะคะ ก็อาจจะเป็นน้องแควินเนาะที่เราจะได้แต่งงานด้วยกัน อันนี้ก็คือมี plan กันไว้แล้วแหละ เออ อ่ะ ก็คุณซาก็จะแบบตกแต่งด้วยความแบบมีความโรแมนติกนิดนึง อาจจะแบบออกแนว อืม เขาเรียกว่าอะไร ออกไทยสไตล์ปะเออ มีความไทยๆหน่อย มีความแบบโรแมนติก แต่ว่าอาจจะ <laughs> คุณซาก็ไม่อยากบอกหรอกว่าบ้านเป็นสไตล์ทรงไหน เพราะว่าคุณซาเป็นคนแต่งบ้านไม่เก่ง เพราะฉะนั้นอาจจะแบบหยิบอะไรที่มันสวยๆก็หยิบใส่หยิบใส่แล้วกันอะแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วก็มีตัวนี้เก้าอี้นวดนี่เราชอบมากเลย <laughs> คือนึกถึงเวลาตัวเองอะแบบว่ากลับมาจากที่ทำงานหรือกลับมาจากข้างนอกแบบรู้สึกเหนื่อย ไม่อยากไปสปาก็โอเคมีเก้าอี้นวดแล้วก็สบายใจแล้ว แต่ว่ามันนวดได้จริงปะอันนี้คุณซาไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าคุณซาไม่เคยลองใช้ เดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวให้น้องเอริน่าลองรีวิวดู ก็ในส่วนของห้องน้ำนะคะ คุณซาก็ชอบเหลือเกินชอบมากนะอ่ะมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็คือคุณซาแบบว่าตั้งพวกไดร์เป่าผมเอาไว้ มีเอ่อที่ล้างมือแปรงสีฟัน น้ำหงน้ำหอมโลชั่นอะไรก็ว่าไปเนาะ เออ แล้วก็มีฝักบัว คุณซาก็ติดไอ้ตรงนี้ไว้ด้วย <laughs> นึกถึงชีวิตจริงอะ่ะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะ เออนั่นแหละ แล้วก็มีชักโครก มีเอ่ออะไรเนี่ยที่ล้างส้วม แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีเทียนแบบว่าเทียนหอมเนาะ เออ แล้วก็มีอ่าง อ่างอ่างจะบอกอ่างล้างมือละ อ่างอาบน้ำอืมอย่างนี้แหละให้มันตรงกับหน้าต่างคือสวยสวยแล้วก็มองวิวออกไปข้างนอกเนาะเออมันสวยเหลือเกินอ่ะแล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะอารมณ์แบบว่าเอออาบน้ำเสร็จก็อ่ะเข้ามาในห้องแต่งตัวเลยแล้วกันแล้วก็จะมีโซนแบบว่ารองเท้านะเออทั้งของผู้หญิงทั้งของผู้ชายเลยแล้วก็ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยก็คือประมาณนี้นะคะแล้วห้องตรงนี้นะคะที่มันว่างเปล่ารู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านแบบ Family House เผื่อถ้ามีเด็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ให้เขามาอยู่บริเวณห้องฝั่งนี้นะคะอันนี้ก็จบการรีวิวของบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้น้องเอริน่ามาลอง test ดูซิว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ตู้จดหมายคุณซังก็เปลี่ยนด้วยมันน่ารักอ่ะมันน่ารักมากๆอ่ะเอริน่าไหนลองมากำจัดวัชพืชดูซิว่าทำได้ไหมมาเอริน่าเข้ามาลูกมาอ่ะก็เดินได้ปกตินะโอเค แล้วก็เอาเอาเอ๊ะเอ๊ะทำไมเดินซ้ำล่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนลูกมาตรงนี้อันเนมลองกำจัดวัชพืชหน่อยซิว่ากำจัดได้ไหมเข้าไปเดินได้ไหมเข้าไปได้ไหม มัมมี่อยากรู้ เออเข้าไปได้ไหนลองต้นนี้ดูซิต้นนี้ได้ไหม ต้นนี้ได้ไหมอ่ะทำได้หมดเออทำได้หมดมาอาบน้ำดูซิว่าอาบน้ำได้ไหมลูกอ้าวทำไมมันวาร์ปล่ะเดินเดินเดินมาเดินมาดิว่าอาบได้ไหมอาบได้ไหมรู้สึกว่าตั้งแต่อัปเดตคุณซาได้ยินหลากหลายเสียงนะคะที่พูดว่าเออเกม bug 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 หนักกว่าเดิมนะมีทั้งแบบว่าซิมที่เขาหน้าตาปรับเปลี่ยนไปบ้างแบบมีตาเขบ้างฟันไม่สมประกอบด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างต้องติดตามรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะหายบั๊กตรงนี้หรือเปล่าเนาะอ่ะไหนลองมานั่งดูซิว่ามันนั่งนวดได้ไหมเออนวดได้ไหมมันนวดไม่ได้เนาะมันแค่เป็นเก้าอี้นั่งเฉยๆอ๋อแต่มันผ่อนคลายได้อ๋อ อ๋อ เออเออดีดีดีชอบชอบอย่างนี้แหละชอบแม่อยากรู้เหลือเกินว่าตรงนี้หนูว่ายน้ำได้ไหมว่ายไม่ได้หรอไหนไหนลองลองมาเดินตรงนี้ดูถ้าว่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ใช่ไหมมันต้องใส่ไอ้นั้นตัวบันไดใช่ไหมไว้มีตังเดี๋ยวจะลองดูอีกทีโอเคก็จบการรีวิวมีรีวิวประมาณแค่นี้นะคะแล้วก็ในส่วนของแควินเดี๋ยวคุณซาจะเปิดโหวตด้วยไปโหวตกันดูเนาะว่าจะให้น้องแควินดื่มยาลดอายุหรือว่าจะให้น้องแควินยังคงแบบความเป็นผู้ใหญ่อย่างนั้นไปเลยในส่วนของยาลดอายุเนี่ยจำได้ว่ามันอยู่ในร้านแลกรางวัลนะคะนี่ไง น้ำยาแห่งความอ่อนวัยนะคะดื่มขวดนี้นะคะเพื่อย้อนเวลากลับไปในช่วงวัยปัจจุบันของซิมคุณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญคิดว่าแควินน่าจะยังแบบน่าจะยังไม่สามารถทำได้เลยนะเดี๋ยวให้แควินลองทำเก็บปณิธานเก็บแต้มก่อนแล้วค่อยให้เขาถึงดื่มได้เพราะว่าคุณซาไม่อยากเอาแต้มของเอริน่าไปให้แควินก่อนนะเพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างที่คุณซาค่อนข้างสนใจนะแล้วก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะที่แนะนำให้ลองปลูกต้นเงินดู ดูดูแต้มก่อน <laughs> คุณซามีแค่ สองพันเก้าร้อย คุณซาแลกไม่ได้จริงๆ แต่ว่าในเรื่องของการหาเงินนะคะ คุณซาไม่ได้กังวลตรงนั้นแล้ว เพราะว่าคุณซารู้วิธีในการหาเงินที่ค่อนข้างเร็วกว่านั้นแล้ว ก็คือการเรียกเพื่อนนะคะ เรียกชมรมของเรานะคะ มาวาดรูปตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นการหารายได้ที่ค่อนข้างสูงเลยแหละ วันนี้นะคะคุณซายังไม่มี gameplay อะไรใด ๆนะคะ ก็มีแค่การรีวิวบ้านแล้วก็การอัปเดตของชีวิตของซิมของคุณผู้ชมแค่นั้น แค่นั้นจริง ๆ เลย เพราะว่าคุณซาแบบค่อนข้างเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยมากเหนื่อยกับการสร้างบ้านนี่แหละ เดี๋ยวคุณซาขอไปเล่น gameplay ใน อี พี ถัดไปดีกว่าเนาะ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe หรือจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แล้วก็ฝากไปโหวตกันด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย